สวัสดีครับ ตามติดชีวิตยายนะครับ กับยายแสงเดือน family นะครับ ยายขี้เกียจอาบน้ำนะครับ เลยต้องเอาสายยางฉีดแบบนี้นะครับ กับ กล้วยสุกๆนะครับ ขอขอบคุณป้าคนหนึ่งนะครับ ที่โอนคะแนนมาช่วยซื้อกล้วยยายแสงเดือนนะครับ ขอบคุณมากๆครับ โอนคะแนนให้200คะแนนนะครับ มาซื้อกล้วยให้ยายแสงเดือนนะครับ ผม ขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ พายายมาอาบน้ำนะครับ วันนี้ยังไม่ได้ลงบ่อนะครับ จะลงไปลงอ่างสายๆนะครับ
เช้าอาบน้ำแล้วกินกล้วย นายก็อัดเสียง
ครับ ยายแสงเดือนนะครับ พ่อควานก็จะฉีดน้ำให้นะครับยายก็จะยืนกินกล้วยไปด้วยนะครับ อาบน้ำเสร็จก็จะไปไว้ที่ เกยนะครับไปที่เกยนะครับ สายๆก็จะเอาไปลงอ่างนะครับ ตอนนี้ก็ฉีดน้ำให้คลายร้อนไว้ก่อนนะครับแล้วก็ยายจะได้กินน้ำนะครับ นี่ก็พ่อควานนะครับ อายุ60กว่าปีแล้วนะครับ64 65นะครับแต่คุณยายอายุย่าง60นะครับ ยายแสงเดือนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายแสงเดือนนะครับ ขอบคุณคุณป้าคนหนึ่งด้วยนะครับผมที่โอนคะแนนให้นะครับ200คะแนนซื้อกล้วยสุกให้ยายกินนะครับ ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม ช่องเล็กๆของยายแสงเดือนครับผมสวัสดีครับ